นะครับถอดมาเสร็จปุ๊บแล้วผมปรากฏว่าผมเห็นนี่ขี้เกลือครับผมนี่ขี้เกลือขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะ ทำเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วครับโก Around บ่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้นะครับผมมีคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือว่าจะ พาเจ้า Xmax เนี่ยคันเนี้ย มาอัพอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเนื่องจากว่าใช้งานมาในระยะหนึ่งเนี่ยผมได้ถอด ฝาครอบ เขาเรียกว่าอะไรฝาครอบแข้งแล้วกันนะที่เป็นพลาสติกสีดำอ่ะปรากฏว่าถอดออกมาแล้วก็คือจะถอดล้างนะครับถอดมาเสร็จปุ๊บแล้วผมปรากฏว่าผมเห็นนี่ขี้เกลือครับผมนี่ขี้เกลือขึ้นเต็มเลย นะ แล้วปรากฏว่ารับไม่ได้ <laughs> คือตอนแรกนะครับจะบอกว่าตอนที่ถอดมาทีแรกมันสกปรกกว่านี้มากเลยนะนี่ถ้าส่องใกล้ๆนี่เพื่อนจะเห็นเลยนะครับว่ามันแบบ มันขรุขระอ่ะ พื้นผิวมันไม่สวยอ่ะผมไม่รู้ว่าตอนที่มันออกมาจากโรงงานพื้นผิวมันเป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่าแต่ว่าเห็นแล้วเรารับไม่ได้อ่ะ <laughs> นะครับ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะถอดแข้งเนี่ยฝาครอบแข้งตัวเนี้ยมาทำสีโดยทำเอง นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปถอดแข้งกันเลยดีกว่า นี่นะครับเราก็ถอดเจ้าแข้งออกมาแล้วก็นี่เดี๋ยวต้องทำการขัดนะครับขัดพื้นผิวให้มันเรียบก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยนำไปทำสีนะครับก็จะมีแบบ ที่มัน เป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ย ก็ต้องขัดนานหน่อยเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายนะครับจะมี2เบอร์ก็คือผมใช้ เบอร์400กับเบอร์ 1000นะครับจะเป็นกระดาษทรายขัดน้ำ จริงๆมัน ขัดน้ำนี่มันจะดีกว่านะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาขัดกันเลยครับ อันนี้คือตัวหน้าตาของแข้งที่ว่าเราทำการแบบขัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหม ไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นตำหนิอะไรมันก็จะหายไปอ่ะไอ้ที่ผมบอกมันเป็นเหมือนขี้เกลือ อันนี้จะบอกว่าขัดได้เท่านี้แหละครับเพราะมันเป็นงานขัดมือนะ คือผมไม่ได้ใช้เครื่องยิงทรายนะครับก็คงจะได้ประมาณเท่านี้แหละ นะครับเนี่ยตามซอกตามมุมก็คือเอาให้มันแบบว่า ดีที่สุดอ่ะเนี่ยผมว่ามันก็พอได้อยู่นะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรา มา ดูว่าผมจะใช้สีอะไรในการทำโอเค อันนี้นะครับก็คือสีที่เราจะเลือกมาทำการ พ่นแคร้งนะครับก็คือสีของซามูไรนั่นเองนะครับผมก็เลือกมา3กระป๋องก็คิดว่าน่าจะพอนะชุดนี้นะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันเกิน <laughs> เรียกว่าไงเสีย <laughs> นะครับก็น่าจะพออยู่ก็คือผมเลือกเป็น สีทำไม่สีดำเลือกเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลออกเมทัลลิกนะก็คือมันจะออกเกล็ดๆนิดๆนะครับอันนี้ก็จะมืดๆมองไม่ค่อยเห็นเลยนะเนี่ย สีน้ำตาลนะครับเกล็ดๆแล้วก็เป็นสีรองพื้น อันหนึ่งแล้วก็เป็นสีเคลียร์อันหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้เล่นเป็นสี 2K นะครับเล่นเป็นแลกเกอร์ธรรมดาพอก็คิดว่าถ้ามันอุบิเหตุยังไงก็คือแข้งเนี่ยเวลาเราใส่ไปโดนก้อนหินอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากมายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะ ทำเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง นะครับผมโอเค อันนี้ก็คือ เราสาดสีรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือแห้งแล้ว เราทิ้งให้แห้งก่อน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการสาดสีจริงแต่ว่าการสาดสีจริงนะผมจะสาดรองพื้นบางๆไปก่อนรอบหนึ่งให้มันแห้ง แล้วก็ทิ้งระยะสักพักหนึ่งแล้วก็ มาสาด สีจริงอีกรอบหนึ่งเก็บงาน นะครับอาจจะมีรอบที่3ถ้าตรงไหนที่ว่ามันเข้าไม่ถึงอาจจะมี สาดรอบสุดท้ายคือคร่าวๆก็ประมาณ3รอบนะครับผม โอเคครับอันนี้คือเราสาดบางๆไปก่อนชั้นแรก เดี๋ยวเราจะมาซ้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเรา พ่นสีจริง รอบที่2ไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสาดเก็บ งาน รอบที่3ก็คือใช้สีจริงเก็บบางจุดที่มันอาจจะยังเข้าไม่ถึงทั้งหมด นะครับแล้วก็เดี๋ยว รอบสุดท้ายก็คงพ่นเคลือบ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอ้โหสีเขานี่เก็บดีจริงๆเลย รอบนี้คงเป็นรอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยว พอเราปล่อยให้มันแห้งเนี่ย ก็เดี๋ยวจะพ่นเคลียร์ก็คือพ่นลักเกอร์รอบสุดท้ายก็คือเสร็จละ นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบแบบลักษณะแบบสีด้านๆอย่างนี้ ก็ได้นะผมว่ามันก็สวยแต่ว่าผมขอแบบพ่นเคลียร์ดีกว่า นะครับผมอยากให้มันดูแบบใสๆสว่างๆนะครับแล้วแต่นะแต่ว่าผมว่าสีนี้มันก็สวยนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ มันก็จะออกแบบด้านๆนิดนึง นะ เป็นแบบด้านๆเงาๆก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากพ่นเคลียร์พ่นเคลือบไปแล้ว มันจะออกมาหน้าตาเป็นไงโอเคครับผม <coughs> รอบนี้จะเป็นรอบเคลียร์นะครับรอบสุดท้ายแล้วผมว่าจะพ่นแค่ รอบเดียว แล้วก็ดูก่อนว่าสีมันได้แบบที่คิดไว้หรือเปล่า ถ้ามันโอเคก็สาดรอบเดียวจบเลยนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่โอเคก็น่าจะเป็น2รอบ นะครับเดี๋ยวดูกันก่อนว่าพ่นเคลียร์ออกมาแล้วมัน หน้าตาจะเป็นยังไง หลังจากที่เราดูงาน ตอนแห้งเสร็จแล้วนะครับก็ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะสาด แลกเกอร์อีกสักรอบหนึ่งนะครับ จะได้ให้มันเงากว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนี่ก็โอเคนะแต่ผมอยากจะสาด ครับผมรอบสุดท้ายครับเก็บงานโอเคเดี๋ยว เริ่มพ่นเก็บงานเลยต่อครับ อันนี้นะครับก็คือ เราทำการเคลือบแลกเกอร์ชั้นสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วก็มาดูความงามและความเก็บ ของเขานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผิว texture ของงานนะครับมันจะไม่ได้เรียบนะมันจะออกแนวเกล็ดๆคล้ายๆยิงทรายนะครับแต่ว่ามันไม่ถึงกับสากเหมือนยิงทรายนะครับแต่ว่า ผมโอเคนะงานชิ้นนี้นะครับก็จะเงาๆหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเราเอางานชิ้นนี้นะครับไปใส่กับ เจ้า xmax กันดูนะครับแล้วก็ <coughs> มาดูความงามว่าจะสวยยังไง นี่นะครับก็คือภาพหลังจากที่เราทำการใส่แล้วก็ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ยังไงความงาม ก็จะดูดุขึ้น งดงามเหลือเกินหลังจากที่ผมใส่เสร็จผมก็เลยรถไปล้างมาด้วยนะครับจะได้แบบสวยๆหน่อย <laughs> สีนะครับตามมุมมองเลยบางมุมมันก็ดูเป็นสีดำนะบางมุมมันก็จะดู สีน้ำตาลเกล็ดๆนะครับ โอเคครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้ติดตามชมและ ดูคลิปดีๆต่อไปนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ